เมื่อพวกเขาไม่มีวันตาย มันจะเป็นไปได้ยังไงคะเนี่ย ถ้าในโลก Minecraft มันจะง่ายง่ายและหลับตาเดินยังได้เลยอะป๊อปปี้ พิกซี่ และมัมมี่ลองเล็ก สามสาวประจำโรงงานได้หนีออกมาเพื่อเปิดโลกกว้าง และภายนอกนั้นจะงดงามกว่าภายในโรงงานหรือไม่ ไปชมกันเลยค่ะ กดติดตามและกดกระดิ่งกันหรือยังคะ อย่าลืมกดกันนะ
วันนี้เนี่ยใครตายก่อนชนะนะทุกคนนะ เราจะต้องไปปราบมังกรแล้วก็ลงไปปราบแบบในใต้น้ำกันด้วย โอเคปะใครตายก่อนได้หนึ่งแต้ม
เอ
งั้นเราตัดไม้กันก่อนเลย ดับแรกตัด
เฮ้ย
ใช่
ไม้เลย ฉันจะตายก่อนดิฉันจะตายให้เธอดูเฮ้ย มันไม่ตายให้ฉันว่ะ <laughs> ควรจะทำยังไงอะฉันอุตส่าห์กระโดดจากที่สูงเลย
<laughs>
เฮ้ยตัดไม้ก่อน
ใจเพราะมันจะไม่ตาย
โอ้ยต้นไม้สีสันสวยงามมากแค่เห็นเลือดตัวเองก็ท้อใจในการจะตายและ เห็นเลือดก็ท้อและจะตายไงก่อน
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยโต๊ะครับโต๊ะครับอุ้ยขโมยโต๊ะครับอุ้ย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 
เออ
มีโต๊ะครับและขโมยโต๊ะครับและ
อุ้ยเอาสวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีเอาเลย
เราต้องรีบนะทุกคนเราต้องรีบ ออกไปหาหมู่บ้านกันเถอะมิสซี่คิสซี่บิสซี่แล้วก็มัมมี่รองเล็กไปเฮ้ยของกินของกินของกินอุ้ยอุ้ยของกินหนี
กินนะดูซัง
ของกินหนีเออได้แล้ว โอ้ยได้นี่แหละ เฮ้ยมันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้วทุกคน
ไปไหนกัน
เอา
เฮ้ย
เดี๋ยวไปเอามัมมี่ลองเลขมาก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันจะมืดมันจะมืด
เอามัมมี่อยู่ไหน
เฮ้ยทุกคนไฟ
อยู่ในป่า
เอา
ไหม้ ไฟไหม้
ฮะ
เฮ้ยเจอหมู่บ้านแล้วทุกคน
ไปเร็ว
ขโมยเตียง <laughs> ขโมยเตียงกันเถอะทุกคน เอ๊ะ
อุ้ยเตียงน่ารักจังเลย
โอ้ยเฮ้ยมีฟางด้วยฟาง
มันมีคน
โอ้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นอนอยู่คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ฆ่ามัน เราเป็นตุ๊กตาพิฆาตเราต้องฆ่ามันให้หมด
อืม
เอาเลยขุดเลย
โอ้ยโอ้โหเตียงเพียบเลยอ่ะขอสักเตียงแล้วกันนะ
มัน เพียง
ขอเตียงหนึ่งอุ้ยเตียงหน้าตาน่ารักด้วยอ่ะ
เออ เพื่อขโมยเขาแล้วแล้วเขามองหน้าฉันน่ะ
เนี่ย เตียง
โอ้ย
เฮ้ยเตียงน่ารักด้วยอ่ะ
เฮ้ยร้านนี้น่ารักเอานี่ดีกว่า
เนี่ย
ฉันว่า
ไหนดูดิเฮ้ยอันนี้ก็น่ารักอ่ะ เฮ้ยฉันนอนอันนี้ดีกว่าเฮ้ยอันนี้ดีกว่า ทุกคนเรานอนอุ้ย นอนกันเถอะอุ้ย
ฉันว่าเรารีบนอนกันดีกว่า
โอ้โหฉันควรจะทำยังไงเนี่ยมันแย่งเตียงฉันสองเตียงเลยฉันมีสองเตียงมันแย่งฉันสองเตียงฉันควรจะรู้สึกยังไงเออเช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้วทุบเตียงทุบเตียงเก็บไว้เออ
ขโมยคบเพลิง
ไปขโมยข้าวเพลิงดีมาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงเหมืองกันไหม เพื่อน
ลงเลยก็ได้เอ้ยเราเจอฟางข้าวด้วยแหละ
เป็นไป
เก็บไปเยอะๆเลย เดี๋ยวนะอันนี้คือที่ไหนอะ
เอาเลยเอาเลย
อ๋อมัมมี่ มันกระโดดสูงไม่ได้เลยอุ้ยแมงมุม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ระวังด้วยนะ
แมงมุมตัวม่วงๆเลยตัวม่วงๆฉันว่ามันอยู่บนนั้นมีอีกนะ ขึ้นไปดูข้างบนได้โอ้ยเจอถ่าน
อืม ดีเลยขุด
โอ้ยเจอฟางข้าว
เลย อุ้ยดีจัง
ดี
เอาหิน
ฉันได้ถ่านมาแล้ว
โอ้โห iron golem น่ารักมากเลย
อึ๊บ มีคนซดมาม่าด้วย ซดมาม่าดังซูดๆใส่หูฉันเลยอ่ะน่าจะเป็นแมงมุม อึ๊บ นี่
ไม่เข้าใจ
นั่นคือไร iron golem หน้าตาน่ารักตะปูตะปี ตะมุตะมีเหลือเกิน อะละอะละ
อาหารไม่จำเป็นสำหรับเราแหละมั้งมันไม่น่าหิว
เราจะกระโดดลงไปแบบนี้แล้วเราจะไม่ตายนี่ลงแบบเนียนมากเพราะว่าอะไรเราอยู่ในโหมด
ใช่เราลงไปได้เลย
easy easy โคตร
จริง
easy โคตรตายไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ทำหน้างั้นก็ไม่
ขนมปังหน้าตา so cute จริงๆด้วยหน้าตา
ถ้าทำ
<chuckles>
น่ารั
ถ้าทำอย่างนั้นไม่กินก็ได้
ก
<laughs> ถ้าทำได้ไงไม่กินก็ได้
โอ้โห หน้าตาฟุ้งฟิ้งมาก ดีดีดีอุ้ย แมงมุมไรตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทนอุ้ยไปดูในฟาร์มดินี่เราตกจากที่สูงไม่ตายเราอยากตายเราก็ไม่ตาย
ฉันเห็นหมด อืม
เดี๋ยวเราจะไปลองจมน้ำดูเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงอุ้ยอันนี้ล่ะนี่ล่ะอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาเหมืองอุ้ยอะไรอะหมาโพนี่ เดี๋ยวเราลองไปหาเหมือง <laughs> เจออย่างก็ เราอยู่ในเหมืองแล้วเราต้องการแสงสว่างทุกคนตามฉันโอ๊ยโอ๊ยล่วง
เออ
โอ๊ยโอ๊ยล่วง โอ๊ยปักไฟก็ไม่ได้
เออคือไอ้ฉีสีฟ้าฟ้านี่มันคือเพชรหรือมันคืออะไรอ่ะ
ไหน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 
ดาราพิษหรือเปล่า
เออเนี่ยไอ้รู้อ่ะเธอมาดูหน่อยสิ
เหล็กหรือเปล่า
นี่เธอมาดูเดี๋ยวมันจีเนี่ยเนี่ยมันจีเนี่ย
ไหน
ไหนไหน
เนี่ยหน้าตา
ลองขุดดู ขุดดูถ้าขุดแล้วแตกแสดงว่าเพชร เฮ้ยเพชร
โอ้
อุ้ยเฮ้ยนี่ไงเรามีเหล็กเรามีเหล็ก
เรา มีอันเดียมีอันเดีย
เอาเลยเอาเลย
มีอันเดียไม่น่าอวดไม่น่าอวด
อะ
เราต้องหาเหล็กเพิ่ม
อะไรอ่ะ
สัก3 อัน
เอ้า ก็มีเหล็กอยู่10
เธอลอง
อันเนี่ย
โอ้
อ่ะโอ้โหโอเคอันนี้วางโต๊ะค้าไปเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเลย
เล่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 อะไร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 โอ้เขามี10 อันว่ะเขาโชว์เหนือไว้เลยนะเนี่ยมาเร็วมาเร็วมา
เธอ
อืม
เร็วโอ้ได้คนละอันเลยอะได้คนละอันเลย แต่ว่าอย่าเพิ่งขุดนะเพชรอะ
อุ้ย
เสียดายก่อน อุ้ย
โอ้มีแค่กี่อันเองอะหนึ่งสอง
มีเพชรกี่อันอะ
มีแค่7 อัน
1 2 3 4 5โอ้7ก็เยอะนะ โอเคได้อันแล้ว
มันก็เยอะแหละ <chuckles>
ได้อันแล้ว ได้อันแล้ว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  มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวฉันขอไปขุดก่อนนะ
โอเคป๊อปปี้งั้นเธอขุดเลย ได้เลยครับ
อันละ นี่
วิเศษมากเลยนะเนี่ยเปิดมาก็ได้เจอ
เพชร จริงๆ
เออก็งงๆอยู่ว่าหน้าตามันน่าจะเป็นพิษก็เลยถาม
ว้ายว้ายเพชรจริงๆด้วยโอ้ยเพชร
มันเรียกว่าสีเข้มๆไงสีเข้มๆ
อืม
ว้าย
ก็ลาปิด
นี่เพชรได้มา7 อันน่ะเดี๋ยวฉันสะสมเยอะๆแล้วเดี๋ยวทำเสื้อทำหมวกให้เพื่อนๆแล้วเราไปหาเพชรกันเถอะ
ห่านหน้าตาน่ารักมากเลย
ค่ะน่ารัก ฉันก็น่ารักว้าย
เฮ้ย
ที่ไหนอะ ที่ไหนเนี่ยโอ้ยอันนี้ไม่ได้ต้องการขนาดนั้น น่ะ
นี่อะไรนี่
นี่อันนี้ไม่ได้จำเป็น เอาไม้ออกไป อุ้ยทุกคนน่ากลัวมากอะ
เอา
พอขุดปุ๊บมันเป็นหัวใจ
เออ
ทุกคนดูดิทุกคน
โอ้ยคีเพอร์
ไหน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  ไหนไหน ทุกคนดูดินี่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 มัมมี่มัมมี่ มัมมี่ดูดิ นี่อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเธอป๊อปปี้
เฮ้ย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 
เอ้ย
เฮ้ยอย่ากัดฉัน เจ็บนะเนี่ย ระเบิดดิครับก็กล้าระเบิดก็ระเบิดดิครับกล้าระเบิดก็ระเบิดดิครับ ก็มาดิครับเลือดเยอะครับไม่กลัวหรอกโอ้
แต่ว่าเราหรือเราควรที่จะให้มันฆ่าตายดีกว่าหรือไม่ฆ่ามันไม่เข้าใจ
<laughs> เราลงลาวาก่อนนะเพื่อน
อ่ะลองดูฉันว่าการไฟแน่เลยดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนตายได้เพื่อนเพื่อนฉันจะตายแล้วเพื่อน
เอา
เพื่อน
อ่าก็เชิญ
เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวซอมบี้
เพื่อนเอ้ยแต่กระชัยก็ไม่ตายนะ
โอ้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 
เพื่อนเพื่อนฉันไม่ตายว่ะ
เออมันอยู่แล้วได้ต้องมีป้องกัน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนฉันไม่ตายว่ะเพื่อน
อ้าว
ให้ตายด้วยกัน
ฉันว่ายลาวาเล่นอยู่นะเพื่อนอ่ะฉัน ตัวติดไฟแบบที่เพื่อน ฉันงงตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ตัวติดไฟน่ะ
จะได้ใช้เหล็ก
เฮ้ยมันจะ
โอ้
ใช่แล้ว
ย
เก๋ ไหนไหน
เกิดอะไรขึ้น
อะไรเหรอ
สกอตตัวทำไมมันน่ารัก
โอ้ยสเกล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 น่ารักเหรอ
โอ้มันน่า มันน่า ดูดิ
ไหนไหน ปักไฟก่อนโป๊ะ โอ้ย
แต่
โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักตายไปซะน่ารัก
โอ้
น่ารัก ตายแล้ว
โอ้ยข้างหลังมา
อุ้ย
เพื่อนเพื่อนลงข้างล่างกันเถอะเนี่ยลงเนี่ยวืดลงมา
อีกแล้ว เอ๊ะ โอ้ ขอขุดอันนี้แป๊บนึงนะ
อุ้ยหูอะไรเยอะแยะเนี่ยโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้โห เราต้องลงมาอีกใช่ไหม ลงมาอีกแล้วฉันก็ติดแล้วขึ้นไม่ได้แล้วขึ้นไม่ได้แล้วช่วยด้วย ช่วยด้วย
อ้าว
ช่วยด้วยแล้วติดแล้วเพื่อนติดเพื่อน
ต้นนะ ติดเธออยู่ตรงข้างล่างใช่ไหม
ฉันน่าจะอยู่ bedrock แล้วเนี่ยอันนี้น่าจะ bedrock น่าจะติดดินแล้วเพื่อนเอ
อ๋อ โอ้ เรดล็อก
้ย
มุงปิงตะมุงตะมิงมา
นั่นน่ะดี
นี่นี่นี่พอเปะ
ไหนไหนไหน
อัน
ไหน
อันนี้วันนี้
อ๋อ
ลงขุดถังฮะ
โอเคขอบคุณนะฮะเฮ้ยเจอเหล็ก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 เก็บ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 
เราลองขุดลงไปตรงนี้ไหมโอ้ยมันก็เป็นลาวาแต่เราก็ลงได้นี่เนาะ
ใช่ลงเลยเพื่อนเราไว้ใจเพื่อนนะเพื่อนลงเลยฉันไม่ลงอ่ะเพื่อนลงเลยเพื่อน
อุ้ย
จะไปเผาเพิ่มฉันมีอีกอยู่ในตัวอีก20 อันน่ะ
เออเอาดิ
เอาดิเออเอาดิเออเอาดิ
เอออาจิอาจิ
เออเอาดิ
<laughs>
ถ้ามีเพชรอีกเปล่าวะ
เออ เออฮะ
มีเพชรอีกปะ
ไม่มี
ไม่
เพชรมัน
ไม่มีเหรอ
มันก็ค่อนข้างที่จะหายากอยู่นะป๊อปปี้
เพื่อนเพื่อนรับเพื่อนดีบวกเพชรบวกเพชรดีดีอยู่ไหนอีกคนอยู่ไหน
ฮะ
มัมมี่
ทำไม
หมวกเพชร
หมวก
ดูหมวกเพชรหน้าตาน่ารักจะมูจะมีมากเลยก้มหน้าดิ
หมวกเพชร เออแต่แต่เธอ
ก้มหน้าดิ
มันปิดตาเราเลยนะ
ไอ้ลูกกระเตอด้วยอ่ะ
โอเค
มันปิดตาเธอว่ะไม่ได้ปิดตาฉัน มองเห็นเหรอ
อืม
เออได้เหล็กมาอีกแล้วเดี๋ยวทำเสื้อทำชุดทำรองเท้า
ลงไป
เพื่อนเอาเกงไปเพื่อนดี
เอา
เอาไปอีกตัวเพื่อนดีฉันใส่ดูดิ
เออ
เอา
โชะเฮ้ยสีส้มเลยเฮ้ยได้เสื้อด้วยเหรอขอบคุณฮะใส่ดิเฮ้ย
อันนี้ ในข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง
เสื้อน่ารัก
เออ อืม
เสื้อน่า
เรา
<laughs>
รัก
เราดูจนแบบ
รองเท้าดิ
เด็กเด็กอนุบาลเลยอะ
อ่ะ
เดี๋ยวฉันทำรองเท้าให้นะเพื่อน
ได้
อ่ะเพื่อนอ่ะรองเท้านี่ดี
เอ้ยได้ยินเสียงคนสูดมาม่าอีกแล้วไหนเนี่ย
ดีรองเท้าดี เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> น่ารัก
เดี๋ยว
ถึงเวลาที่เราจะต้องทำดาบเพื่อที่จะเอาไปลุยใต้น้ำและฉันว่าถ้าฉันจะทำไอ้นี่เยอะๆอ่ะ จะครับไอ้ป้ายเยอะๆได้ทำป้าย เอาไปเยอะๆไหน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 
น่าจะใช่มั้ง แต่
เฮ้ยเพชร
นะ
เพชรหรือเปล่าใช่เพชร
เพชรเพชร
เฮ้ยดีเราทำอาวุธได้เราจะมีดาบแล้วดาบเพชรเลิศ
แล้วก็เพิ่งค้าบแบบว่าเพิ่งค้าไปด้วยนะเพิ่งคาบดาบเหล็กไป
ดาบเพชร ใช่ ฉันคาบหมวกคาบหมวกคาบหมวกมาแล้วหมวกเพชรแล้วก็เดี๋ยวจะมีดาบเพชรขึ้นยังไงวะเนี่ย
แล้วก็มา
ขึ้นไปหาเธอยังไงอะเนี่ย เธอ ทางนี้เหรอ น้องขุดไปหาเหรอ เนี่ยเหรอ
แป๊บนึง
มาเอาดาบเพชร ฉันทำให้แล้ว นี่ เรียบร้อย อ๋อใส่กล่องไว้ให้ละกัน เออเข้าตัวเธอไปแล้วบัมบี้ลองเล็ก โอเคใส่กล่องไว้
ไม่ใส่กล่องแล้วเรียบ
เอ๊ะเอาเลยเอาเลยยี่เดี๋ยวทำโล่ด้วยทำโล่
เอ
เออต้องเอาเหล็กเยอะๆหน่อย
เดี๋ยวทำโล่ให้นะ
เอ้ยทำให้เหรอ
ดาบ
ฉันมีแล้ว ฉันมีแล้ว
อ๋อได้ได้ได้ถ้างั้นเดี๋ยวทำอีกอันหนึ่ง
เอาล่ะทุกคนเราพร้อมที่จะไปบุกและฉันลงน้ำและฉันรู้สึกว่าฉันหายใจใต้น้ำเก่งอะเนี่ยฉันลงมาปุ๊บฉันหายใจใต้น้ำได้เฉยเลยโอ้โห
โอ้ลงมาโดนเลยอ่ะป๊อปปี้
โดนขุดเลยอะอ้าวนี่ไงฉันเจอตัวมาแล้วดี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 ฟาดมันฉันหายใจใต้น้ำได้อุ้ยหน้าตามันน่ารักนะเนี่ย นี่แดะ
ก็ไปน่ารักจริง
แต่มันน่าจะไม่เป็นมิตรกับเราเลยนะมันดูดพีลัง
ด ดี ดีเราลงไปก่อนดีกว่าฉันไม่อยู่แล้วทุกคนลงไปอีกดีกว่าไปลงไปโอ้ย โอ้โห
ลงไปลงไป
ลงไปอีกลงไปโอ้ย
ถิ่นเขาเยอะจังเลยอ่ะตรงเนี้ย
ทำไมมันเยอะผิดปกติอะโอ้โห
โอ้ดีขอบคุณนะครับที่ช่วยผลักดันโอ้ย
เอ๋ไม่
แล้วเราจะไปยังไงนะเนี่ยโอ้โห
บางทีก็
มันง่ายเกินไปจนหายใจใต้น้ำไม่เป็นไร <laughs> งงมาก นี่เหรอโอ้ใช่เข้ามาแล้ว
ไหน
ไม่ใช่แล้วฉันมาในเหมืองอะทุกคน
เออ ฉันก็ว่าอยู่ทำไมฉันเห็นคีเพอร์
creeper ไม่น่ามาอยู่ตรงนี้ได้มันก็มาได้เฉยเลย
อืม
เอาสิ เอาสิเหมืองเดิมปะเนี่ยเหมือนเดิมแน่ๆเลยอะเนี่ย เออฉันกลับขึ้นไปก่อน
โอ้ยบางทีก็ไม่ต้องดูดก็ได้มั้ง
ขุดได้ไหมขุดช้ามาก
อืม เออขุดเลยแล้วขุดขุด
ขุดช้าที่สุดเลยโอ้โห
พอ
เราจะไปปราบมายังไงก่อน
ดี แน่จริงอย่าหนีสิโอ้ยโอ้ยโอ้ย แน่จริงอย่า
โอ้ย
ไม่หนีเข้าใจไหมนี่
เฮ้ยหน้าเหมือนปลากระโห้เลยนะนายโอ้โหนายหน้าตาประหลาดมากโอ้โหตัวอะไรวะดี
โอ้
โอ้ย
แดดดีดีดีฟาดมัน
ก็ถึงว่าทำไมมันเหมือนจะมีฉลามอยู่ข้างในคือมันอ่า
ฟาดมัน ตาย ตายแล้วเราทำภารกิจตรงนี้เสร็จแล้วเราไปนรกกันเถอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำไมมัน ไปเราขึ้นบกกันเถอะฉันไม่
โอ้ยขึ้นบทกันเถอะฉันก็รู้สึกไม่ค่อยดี
ฉันว่าปลาพวกนี้มันนิสัยไม่ดีมันเกเรมากเลย
เกเยใช่เราขาที่ขึ้นก่อนขึ้นยังไงวะ เย้เช้าแล้วทุกคนขึ้นเตียงกันเถอะเดี๋ยวเราจะไปนรกกันแล้วเราต้องหา ลาวาเพื่อที่จะไปนรกลงเหมืองอะไรอย่างเงี้ยกลับไปเหมืองเดิมนะ ฉันว่า
จะ อยู่ประมาณห้าหกจ้ะก็ลุ้นระหว่างเราจะตายหรือมันจะตายเมื่อกี้
<laughs>
รู้อยู่ไป
เฮ้ยเดี๋ยวเตียงใครเข้าตัวฉันมาน่ะ
อย่างฉัน
ไม่ได้ละเตียงเธอใช่ไหม ฉันว่าฉัน ลงเหมืองทางไหนดีนะโอ้ลงนี่ได้ไหมลงไปเลยปะ ลงไปเลยปะ เอาล่ะเราพร้อมที่จะเปิดพิธีและพร้อมไหมทุกคน ฉันไม่ค่อยโอเคกับฟันเธอเท่าไหร่เลยบ๊อบบี้
อ๋อ อืม
ต้องไปดัดฟันบ้างแล้วนะอึ๊บเอ้าอึ๊บ ไปเลยเลส
เออไม่วางเตียงก่อนเหรอ
เอ้ยเดี๋ยว นอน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 ก่อน
เซฟไว้ก่อนก็ได้
นอนนอนนอน ฉันวางไม่ได้อ่ะโอเค ได้เรียบร้อยไปไปไป
ไป
ก็ไม่คาดคิดว่าจะแบบเตียงลายเดียวกันหมดเลย <laughs> เพิ่งเห็นนะ
เตียงลายเดียวกันหมดเลยเพราะว่ามันน่ารักดื้อน่ารัก เฮ้ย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 อะไรกันครับเนี่ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยทอง
อุ้ย โอ้
รัก
โห
เลยละกัน
ทองเหรอ
<laughs>
ใช่
ไปเรารีบไปกันเถอะเราไปจากตรงนี้กันเถอะนั่นนะควอดเหรอ
ว่า ใช่โคตร
โอ
เราไม่ต้องกลัวอะไรเลย
นะ
้
ไม่ต่างจากเหล็กเลย
โอ้โหยโหยพื้นร้องไห้ ไปเรารีบขึ้นไปข้างบนกันเถอะ
โอ้
เฮ้ยเรื่องไงปราสาท
ทีละคน
อ๋อทำไมไปเจอง่ายจัง
เจอแล้วเพื่อน ยังไงดี
ถ้าเราตกลงไปมันไม่เป็นไรเลยเนาะใช่ไหม
อย่าเลยฉันว่า
เราเดินเป็น Frozen เลยนะ
เออ
แต่เปลี่ยนจาก
เดินเป็น Frozen เลยใช่ใช่ใช่ไปไหมล่ะลองดูไหมล่ะเพื่อน
ลองลองลองแต่
ไปลองเดินเดินเพื่อนไปพร้อมพร้อม
แบบ
Let it go Let it go Can't hold it back anymore <laughs> แล้วจะต่อทางทำไมเนี่ยเพื่อน
เออ เป็นเหมือน
<laughs>
Let it go Let it go
ทำไมไม่เป็น
เอ้ยมันจะเลิศนะเนี่ย
เออนี่
เรามีพลังอุ๊ยอุ๊ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
อุ้ยขอโทษ
เนี่ยมันมีลูกกับหัวอยู่
โอ้ยมีตัวลูก มีสลามสีชมพูด้วย
เฮ้ยน่ารักอ่ะมีลูกกับหัวด้วยอ่ะ เฮ้ยเรารีบไปหาป้าว้า ฉันลุกไปให้ฉันเดินเร็วไปนิดนึงฉันวิ่งนะ
ว้าว <laughs>
ฉันจะ let it go แล้วฉันวิ่งไงฉันติดไฟเลยเพื่อน
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ อ๋อสลาม
สลามอุ้ยน้องน่ารักอ่ะ
ระวังนะเพื่อน
เออน้องหน้าตาน่ารักเกินปุย
เราต่อกันขึ้นไปข้างบนก่อน ไปเดี๋ยวฉันพาดำขึ้นไปเองเพื่อน
โอ้
ไปทุกคนขึ้นไปเอา
โอ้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 
โอ้โอ้ยแต่ว่าพีคซอมบี้มันอยู่กับเบดอะ
ระวังพริกซอมบี้นะระวังพริกซอมบี้นะ
พีคซอมบี้มันอยู่กับเบดเลย
กลัวตรงนี้แหละ
อืม
มันบินน่ะเอาไงดีอ่ะ โอ้ยนี่แดะ นี่นี่นี่
โอ้พีคซอมบี้
นี่นี่นี่
โอ้
นี่ตายแล้วตายแล้ว
อย่ามาได้ไหมน้อง
พริกซอมบี้ออกมาแถวนี้ไม่ดี ตายไหมเพื่อนเพื่อนตายไหมเพื่อนเพื่อนตายไหม
กำลังจะ
โอเคมี6แล้วขาดอีกหนึ่งขาดอีกหนึ่งเพื่อน เราล้อมกรอบมันเดียว
โอเค
ล้อมกรอบมันเลย มาแล้วมาแล้วฆ่ามันฆ่ามันดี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 
หลบไหม
ดับไหมเพื่อนดับไหม
ไม่
ไม่ดอกไม่ดอก
ก็ตามมันไป
ฉันเห็นสายตาที่มันมองฉันอยู่ตรงนั้น <laughs> มันจ้องจะทำร้ายฉันอยู่ ฉันควรจะทำยังไงดีขาดอีกแค่อันเดียวก็จะครบแล้ว
อ๋ออืมอืมอืม
โอ้โห อีกอันเดียวเท่านั้นเพื่อน ครบแล้วเพื่อน
โอ้โหดร้ายเกิน
ทุบทิ้งแม่งเลย
เย้
ยากไป
เพื่อนทุบทิ้ง
<laughs>
ไปเพื่อนกลับบ้านกลับบ้านวิ่งกลับทางเดิมเพื่อนวิ่งกลับทางเดิมเพื่อนไปทางไหนวะทางนี้เพื่อนทางนี้เพื่อนทางนี้
ไหนตัวอะไรมัน ไหน
แล้วเราจะขึ้นยังไงอะอ๋อนี่ต่อทางได้เดี๋ยวฉันต่อให้
เอา
โอ้โห เออสามสาวเลยนะเนี่ยผู้ชายไม่มาสักคนทั้งฮักซักกี้ทั้งโอ้ยไม่มาสักคนเลย
โฟเซนยังยอมแพ้
เยี่ยมเยี่ยมเพื่อนเราไปหาเราต้องขึ้นไปข้างบนก่อนเพื่อที่ว่าเราจะได้ไปปราบ มังกือให้ได้ อะละฉันมีดวงตาอยู่ในมือฉันจะปาเธอไปโอ้โห
โอ้โหไปล้ำ
ออกนู่นเลยอ่ะเราจะคราฟเรือไหม
ลองทำเรือดีกว่าเพื่อน
ไปใครเอาโต๊ะค้ามา
เลย
เราต้องคราฟเรือไหม
บ้างไหม
มีตัวครับ
วางเลยเพื่อนโอ้โหอยู่สูง ได้ทำเรือเพื่อนทำเรือ ทำเรือ
ไปเลย
ให้คนละคัน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้เรือแล้ว
โอ้โหเราต้อง
เรือน่ารักด้วย เลสโกมันไปทางนู้นเนาะทางนู้นเนาะ เพื่อนเราเดินเที่ยวหมู่บ้านกันก่อนมันอยู่ใต้นี้แหละ อุ้ยอะไรอ่ะ
บ้านช่วยจ่วย
เฮ้ยมีขนมปังอีกแล้วแต่ว่าบางอย่างก็ไม่ได้ค่อยจะจำเป็นสักเท่าไหร่นะฉันว่านะ
โอ้ ที่นอนตะติด ที่นอนตะติด
เอาของเก็บดีกว่าเฮ้ยเอาจริงๆมันก็สำคัญอยู่บ้างนะ
อาหารเราไม่ต้องใช้เลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยนี่มันบ้านของเอสกีตาโบ
นั่น
เอาไอ้นี่ไปดีกว่าเอาเตียงไปตู้
ว้าว เอาเตียงไประเบิดใส่มันเอาไปเยอะๆ100 อัน ว้าว เอาล่ะเพื่อนเราลงมาจากหมู่บ้านแล้วเราจะต้องมาทางนี้นะมันพาแล้วมันบอกให้มาทางนี้ ฉันลงไปตามทางอย่างเดียวเลย <laughs> ทางไหนต่อ ตามทางก่อน
นะ
ฉันว่าไปทางนี้แหละตามทางนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเห็นไหมเจอพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว
เดี๋ยว
ยังไง
ไหน
นี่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 ขึ้น
กำลังไป
นี่นี่นี่เพื่อนลงน้ำมาแล้วก็เจอเลย
อ๋อลงน้ำไปเลยเนาะกำลังไหล่ตาม
นี ไหลน้ำมาไหลตายมาเพื่อนไหลตายโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยมาเร็วเพื่อนรออยู่
โอ้ยโอ้ยหัวติด
ปักไฟให้โอ้ปักไฟไม่ได้ มายังมายัง
มาแล้ว
มาเลยปักไฟ
ขอทิ้ง
โอ๊ยโอ๊ยโอ้
กำลังไหลตามน้ำไป
ปักไฟให้แล้วบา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 ประตูโอ๊ยล่วงอีกแล้วไหลไหล
อ่ะ
ไหลไหลน้ำไหล
อุ้ย
ไปค่ะเพื่อน มันจะอยู่ไหนลงเปล่า ฮึบออกตามหากันเลยดีกว่า อึ๊บได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า
อืม
ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าโอ้โหฉันเจอคีเบอร์มีหัวใจด้วย
ไม่มีใช่ไหม หรือว่า
เออ โอ้ย หนู
ก็เดินเข้ามาหา
หนูกัดหนูกัดหนูกัด หนูกัดเจ็บตูดมากเลย2 ตัว3 ตัวโอ้โห4 ตัวเจ็บตูดโอ้โหเจ็บตูด เอาละทุบทุบ
อ๋อ
ถึงแล้วเจอแล้วโอ้ยโอ้ยทุบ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 เออพังแล้วพัง
ไอ้โอ้ย
โอ้ย
แล้วโอ้ยไอ้จี๊ดมันมาไอ้จี๊ดมันมาใครก็ได้จัดการไอ้จี๊ดให้ฉันที
เออ เธอวิ่งออกมา
เยอะ
จัดการไอ้จี๊ดให้ฉันที
โอเค เราวางเตียงกันก่อนไหม
เอาวางเตียงก่อนดีกว่าอะละอะละแล้วก็เดี๋ยวฉันจะเปิดพิธีละ โอะ
อืม
โปะ ตุงตุงโตะ
เหมือน
โตะ
เหมือนเล่นเอาหุ่นเลย
ไปพร้อมทุกค้นเลสโก
โอ
เราจะไปปราบน้อนมังกรน่ารักกัน
โอ้เรา
นี่ไหมขุดทางนี้มะ ทางนี้ปะว่าเราต้องไปทางนี้หรือเปล่า
เพิ่งเห็นว่าตัวเองไหนมัง
ทางนี้แหละ นางเป็นผู้หญิงอะดูดินางมี
มังกืออยาก
มา
ผม
เห็นโอ้
มา
นางมีผมด้วยโอ้ยแล้วนางจะกัดด้วยโอ้ยบังกือบังกือระวังบังกือ
พี่ พี่ ป๊อปปี้ มังกือมังกือมันกลายพันธุ์เป็นสีแดง
ไหนไหน
เจอแหละ
ไหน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 มาดิก็มาดิก็มาดิ
อ้า แต่เราขึ้นไปขุดที่
มาดิเฮ้ยเฮ้ยเอาละเอาละเอาละไม่ต้องมาไม่ต้องมาฉันจะฆ่าแกเองฉันจะฆ่าแกเองเลยฉันจะอยู่ในนี่แหละ
นี่มันก่อนนะ โอ้ย
เออ
เคลม
เออ
เคลมหมดเอ้ยยังเหลืออันหนึ่งแป๊บนึง
ดี
เหลืออันนึงกำลังจะไปแต่
อันไหนอันไหนเหลืออันไหนอุ้ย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 อันไหนอันโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
อ๋ออันนู้นอันนู้นใช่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 
โอเค
ฉันโอ้โห Enderman มันไม่ไหวแล้วน่ะ
เดี๋ยวหนู ฉันกำลังขึ้นไปไม่ต้องห่วง
ดีมากดีมากขึ้นไปเลยขึ้นไปหมดยัง หมดยังเพื่อนขึ้นไปเพื่อนเดี๋ยวฉันจะยืนเป็นเพื่อนอยู่ตรงนี้
กำลังขึ้นไป
ไม่อยากลงไปเลยค่ะ Enderman
โอ้ยโอ้โหมาทำไม
จริง
มาทำไมโอ้โห Enderman หมดแล้วเนาะอันสุดท้ายแล้วเนาะ
โอเคเรียบร้อย
เออ
เอ
ลงอย่างสวยง
เมื่อกี้ยิงธนูเคลียร์ให้หมด
อ
าม
แล้ว
สวยงามสวยงามไปเราหลบข้างใต้นี้กันเถอะเพื่อนเนี่ย โอ้โหมากันเพียบเลย เพื่อนยิงเพื่อน
มีเตียงอยู่
เพื่อนจัดการ โอ้โหมันปล่อยพลังมาใส่ฉันโอ้โหหลบแทบจะไม่ทันตกใจ
โนพิษ
ไปเลยครับ ก็มาเลยครับเออโดนดังจึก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 เลย เอ้ยไม่โดน มันปล่อยไปอีกแล
เฮ้ย้
ว
<laughs> โดนด้วยเมื่อกี้
โดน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 เออโดนโดนโดน
มันทะลุได้
เออเออเออ
ก็
เออโดน
ของพิเศษ
โดน
โดนโดนโดน
เจอจริง
เจ๊จะมาลุมไม่ได้มังกรจะตายแล้วโอ้โหมันจะโอ้โหมังกรมันจะไปแล้วอะเจ๊ไม่ได้เลยเจ๊
เจ๊ เจ๊ มาเอาอย่างกระทวงหนี้กันเลยอะ
ไปเลยไปเลยป๊อปปี้
ป๊อปปี้จะไปฆ่ามังกรแล้ว
ไปเลย
ป๊อปปี้
มัน
ไปเลย
ไปเลย
มีตาม
ไปเลยไปเลย
ดูทางนี้ให้
ป๊อปปี้มาตัวนึงมันมีตามมา
ไปเลยไปเลยไป
ฮัด
ได้เลยเอาเลยเอาเลย
เลย
โอ้ยป๊อปปี้บินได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 ้อึ๊บนิดเดียวนิดเดียว
ไอ้ยเอานี่
โอ้
อีกนิดเดียว
โอ้ย
เฮ้ยมันดื้อจังเฮ้ยจะตายแล้วอีกทีเดียวเมื่อกี้โดนเมื่อกี้โดนเมื่อกี้โดน
โอ้ย
เมื่อกี้ป๊อปปี้โดน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลย
ป๊อปปี้กำลังจะยิง
เคลียร์ตรงนี้อยู่ โอ้ย
ยิงทีเดียวอีกทีเดียวเท่านั้น ลงมาเดวะเฮ้ยเฮ้ยลงมาเด เฮ้ย
มาดิมาดิ
มันไม่ลงมาว่ะเพื่อน
เขาชอบวาบหนี
มัน ไม่ลงมาเพื่อน ป๊อปปี้ทำสุดความสามารถ เฮ้ยวะ
โอ้ย
อะไรกันครับ อึ๊บ
เออ
ไปไป
เออ
ต้องอย่างนี้ครับผ
เย่
เออสวย
ม
ป๊อปปี้เก่งมาก
ตายแล้วเหรอนี่คือตายแล้วใช่ไหมเอ้ย
ไปแหละ
ป๊อปปี้เก่งอะฮะ เอ๊ะพี่ยิงเอง ไปแล้วตุย
เออ
เออ
ทุกคนเรากลับโรงงานของเรากันเถอะวิหัวใจ
จริง
หัวใจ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  หัวใจหัวใจหัวใจ ไปพร้อมนะ1 2 3ป๊อปปี้ไปแล้ว
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ progress89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ